ปูกราบนมัสการปู
เออเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
<laughs> อาเจริญพร
ปู
ย้ำโค้งสุดท้ายบ่ปู่
อันเห็นโทรมานะ
ครับ
อ๋อ
ก็โทษที่มาย้ำรัฐบาลไทยแล้วปูเมื่อคืนนี่ก็ออกไปหนึ่งหนึ่งปู
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
โอ้เสียดายอยู่เด้เนาะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดขันมีผู้รูดก็สิได้อยู่หนึ่งหนึ่งของปู
ปู่ก็เสียดายอยู่จับคู่ว่าเขา
ครับ
แต่ว่าสักมือนึงละเดี๋ยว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 ก็เจอดอก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอ เจอมื้ออื่นนี่แล้วปูรัฐบาลไทย
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ ฮะ
ปูไปยังไหนมีนี่มีเติมบ่ครับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยที่มื้อนี่
ก็ยังว่านี่แหละรัฐบาลไทยปู่ก็มั่นใจโตที่ปู่ให้ไปนั่นแหละ
ครับ
ปู่มั่นใจอยู่เด้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นนิมิตแล้วก็ แต่มาตรงกับเลขเทวดาเป็นน้ำตาเทียนเนี่ย
ครับ
ศูนย์หกมั่งเกิ้งเนี่ยเนาะ
โอ้
ศูนย์หกเมืองเกิม
นี่เดียว
ศูนย์หกหนึ่ง
มันออกของเพิ่นอยู่ดอกมันออกของเพิ่นอยู่ดอก
ครับเลขเทวดาปู่สายป่า
แม่น มันบ่ผิดของเพิ่นดอก
สามโตตัวใดก่อจ้าปู
มัน ผู้ตีเป็นนั่นแปดแปดศูนย์หก
โอ้แปดศูนย์หก
อืม แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หก มื้อวานก็ได้เว้าไปทาง
แต่ว่า
ทางอันลาวนำอยู่
เออเออนั่นน่ะ
แต่ว่ามื้อนี้แล้วมาตัดเอาตั้งแต่ไทยเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อหมานแล้วปู่
แม่นแม่นแม่น
จักงวดแล้วปู่ตั้งแต่รัฐบาลไทยนี่เข้ามา
โอ้ยปู่นับงวดบ่ได้ดอกเพราะว่าปู่มันหลายปีแล้วเนาะมันหลายปีแล้วเนาะ
นับงวดบ่ได้เลย
นับบ่ได้ดอก คือปู่เนี่ยบ่แม่นปู่อันนั้นเด้ปู่บำเพ็ญของปู่เนี่ยปู่สิไป
ครับ
อยู่หม้องใดภูมิเพิ่นที่ว่า หม้องที่พระบ่กล้าไปอยู่นั่นนะปู่สิไปหาอยู่บำเพ็ญอยู่หม้อง สงบจังซี่นะ
ครับผม
ภูมิบ่หลกโบราณภูมิโบราณนะแกคนสมัยคนเก่าศอกแต่เก่าแต่ก่อนจังซี่นะ
อืม
ปู่สิไปหานั่งบำเพ็ญอยู่เป็นเดือนสองเดือนจังซี่ปู่ก็ไปเรื่อยๆจังซี่
ไปไปรูปเดียวเลยบ่ล่ะปู่
แม่นปู่ไปผู้เดียวนี่แหละแต่ว่า
โอ้ย
ปู่มักจังซี่นะปู่มักสงบนะ
มักสงบเดี๋ยวนี้ปู่ก็ยังอยู่ในป่าอยู่บ่ปู่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าที่นี่ แม่น
โอ้สมชื่อว่าปู่ธุดงค์สายป่าอีหลีเด้อ เอฟ ซี
ปู่มักบำเพ็ญอยู่สันโดษแต่ที่นี่เทวดาเพิ่นก็
ครับ
มาให้ปู่ซั่นแหละแต่ว่าปู่เอาบ่เป็นเด็กเล่าเมื่อวานนี่
ครับ
เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยอันน้อยๆอยู่ชั้นปหนึ่งนั่นน่ะเด็กน้อยปเด็กเล็กนั่นน่ะ
ครับ
อนุบาลหนึ่งนั่นน่ะเว้าง่าย
ครับผม
ปู่ล่ะโอ้ยคิดอยู่เด้มันสิบ่หนึ่งหนึ่งซะบ่ ปู่ก็คิดนำคนอยู่เด้
ครับผม
แต่ว่าแล้วมันก็เอางวดหน้า
ครับเอางวดหน้าเอา
วันจันทร์วันจันทร์จะแก้แค้นวันจันทร์
ปู่ปู่น่าสิเฮ็ดเป็นตัวกันไว้แน่เนาะปู่เนาะ
ครับ
โอ้เสียดายหลายยังว่า
เสียดายเนาะปู่ เอา
แม่น
เอาใหม่คือว่าล่ะ
เอาไหมขันมันถือเลขเล่าเนี่ยขันมันถือเนี่ยมันจะถือติดต่อกันไปตลอดเลยเด้
ค่ะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็บ่เคยหลุดจากมือเด้
ครับผม
แล้วมันเข้ามันเข้าเป็นเสาเด้
ครับผม
เขาเป็นสาวรุดเป็นสาวติ
แต่ว่า แมนแมน
ปู่ก็สิจับทางได้แล้วล่ะเนาะบาดนี้เนาะปู่เนาะ
อัน ผู้ที่ไปย่ามซอยเหลียญาติโยมนี่แหละ
ค่ะ
ทั้งช่องนี่แหละ
ครับผม
อันเลขรัฐบาลไทยเนี่ยกูนับงวดบ่ได้ดอกเพราะว่ามันหลายก็หลายหรือว่าลืมเข้าแล้วว่าต่อไป
ครับผม
ปู่เคยให้แนวทางนำช่อง YouTube อยู่บ่จ้า
เคยกูให้เขาถือมาตลอดตัว
อืม
อืม
กูให้เขาถือกันว่าฉันแล้วเขาตีเลขกูเนี่ยเลขน้ำตาเทียนนั่นน่ะ
ค่ะ
เนี่ยเฮ็ดลายมาหาปูใช่ไหมปูที่ส่งน้ำตาเทียนให้มึงแล้วก็ให้เอฟซีเขาตีน้ำ
อืม
ครับ
มันได้เห็นน้ำกันนี่มันเห็นเป็นโตเด้
ครับผม
บ่ว่าเลขเล่าบ่ว่าเลขไอ้รัฐบาลไทยเนี่ยเพิ่นเฮ็ดให้ปูเป็นโตเป็นโตเลยเด้
อ๋อ
คือว่าบางครั้งปูปูเนี่ยจับบ่จับปูสิมักมักเลขโตหนึ่งสองโตสินะปูบ่มักหลายโตนะ
ครับผม
แม่นอีหลี
ผู้ลางคนเขาตีแม่นแท้ๆเด้
ค่ะ
คือว่าเบอร์ได้ของปูเนี่ยมันมีเบอร์นี้ได้ปูสิบอกเลยเฮ็ดได้มาเบอร์นี้ได้ปูสิส่งให้มึงเบอร์นี้เด้อ
เขียน
ค่ะ
เบอร์ไลน์ของปูเนี่ยเบอร์ที่เฮ็ดไลน์ได้มันมันมีสองเบอร์เด้เบอร์ของปูนี่อาจดเด้อ
ครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แมนสองแปดสอง
สองแปดสอง
สองแปดสอง
หนึ่งเจ็ดสี่สอง
หนึ่งเจ็ดสี่สอง
แมนนี่ละเบอร์เฮ็ดไลน์ได้
ค่ะ
ครับผม
เฮ็ดไลน์มาปูสิส่งเลขตัวนี้ไปให้มึงเลขเลขรัฐบาลไทยมือมืออื่นเนี่ย
ครับ
คือว่าญาติโยมเขาเห็นแล้วโอ้ผู้ตีเลขแม่นกับตีแม่นนี่ดีเด้
ครับ
มันมีผู้หนึ่งอยู่ผู้ที่บอกจังหน่อย
ครับ
อยู่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละอยู่อำเภอพลผู้ไปอยู่อยู่ภูมิโบราณบ้านเขานะ
ครับผม
เขามาตีเลขอันปูเนี่ยเขาถือตุงว่าตุงวัดอะไรเถอะ
ครับ
ผัวเมียกูนี่ตีถือตีเลขเก่ง
ครับ
ถือบนถือล่างอยู่เพราะปานนั้นเนี่ยช่วงนี้
อืม
ปูปูบ่ได้ไปสายนั่นปูสิออกไปสายพุทธสายสายทั้งเงินเขาใหญ่ไปพุทธทั้งไอ้เชิงสางพุทธปูจะออกไปทั้งที่เดี๋ยวนี้
ครับ
แล้วอีกเมื่อกี้เดือนแล้วปูก็จะออกเดินทางอีกแล้ว
ปู่คือบ่มาทางอุดรเนี่ยปู่
ทั้งอุดรเจ
เคยมาเที่ยวบ่ครับทางอุดร
ทั้งอุดรบ่ท่านไปถึงวะ
มาฮอดไส
โยมอยู่ โยมอยู่อุดรติ
อยู่ดอนครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวปู่สิ ไปเรื่อยๆแหละ
ย่างอย่างเดียวติปู่
ปู่ก็ไปเรื่อยๆอย่างที่แหละ
ย่างเอาบ่
แต่กี้ปู่ย่างเอาเดี๋ยวนี้ปู่บ่ย่างดอกปู่ก็มีอายุเนี่ยแล้ว
ครับ
มันก็ไปได้อยู่ดอกแต่ว่ามันสิลำบากเฮานะ
ครับผม
เพราะว่าปู่นี่มันมีหมอกอันแผงโซลาร์เซลล์น้ำแนงสินะที่ว่าเฮาอยู่ป่าเฮาต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้มันบ่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
นี่แหละเพราะว่ามันสิหิวยากลำบากจังแค่ปู่ก็ อยากไปอยู่หั่นก็เอารถเขามาไปให้เขาพาไปสินะจ้างเขาไปเอา
โอ้
อืม ตอนนี้ปู่ก็อยู่ในป่าอยู่หม่องสงบใจเฮ็ดนี่แหละ
ครับผม
ปู่มาอยู่เนี่ยเลข รัฐบาลไทยบ่ทันผิดจักงวดเลยเนี่ยปู่มาอยู่เนี่ย
อ่ะงวดนี้ตัวใดแน่ก็ละปู่ย้ำโค้งสุดท้ายย้ำท้ายคลิปเนี่ยปู่บาทนี่
ปู่ตีปู่ตีเป็นศูนย์หกว่า
ศูนย์หก
แม่น เลขสามตัวกับแปดศูนย์หก
สาม สามตัวแปดศูนย์หก
แม่น คือว่าขัน โยมสิเน้นก็เน้นศูนย์หกตัวเดียวนี่แหละ
เน้นศูนย์หกตัวเดียวนะครับ
แม่น
เอฟ ซี
ตามตัวแปดศูนย์หก เม็ด
แปด
แม่นคือ
เดียว
คืออย่างผู้ผู้ที่มีมีจังซี่อยู่เด้ผู้ที่เว้าสู่ฟัง
ครับ
ผู้นั่งสมาธิจิตสงบแล้วปรากฏว่าผู้เห็นภาพอัน แมงภูเฮาน่ะแมงภูน่ะ
ครับ
แมงภูมันจะจ่อไม้ครับมันจะจ่อมันไปอยู่ในไม้นี่แมงภูเนาะ
ครับ
มันโผล่หัวออกมาจากภูนั่นน่ะโผล่หัวแล้วก็บินไปเลยนะ
ครับ
เอ๊ะปูว่าปูก็ตีได้ใจอยู่ดอกว่า หูก็เป็นศูนย์ โผล่หัวมาหัวก็เป็นหกปูว่า
ครับ
มันก็ บินคำว่าบินกับใส่ปีกเนาะมันก็สิเป็นแปดศูนย์หกคือสี่ตัวปูว่า
อืม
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 แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
มันมัน
ที่
ปูว่าหนีบ่รอดดอก
ที่ไปที่มาของแปดศูนย์หกแม่นนี่แม่นบ่ค่ะปู่
แม่นแม่น
อืม ได้มาจาก นิมิต
แม่นแล้วก็เป็นเลขเทวดาก็เพิ่นเฮ็ดให้งามซ้ำเด้
ค่ะ
น้ำตาเทียนปูนี่เด้อเลขไงนี่นะบ่เคยผิดของเพิ่นแม้แต่งวดเดียวเลย
ครับผม
เนี่ยปู่อยากให้ ญาติโยมได้เห็นน้ำแน่
ครับ
เพราะว่าเขาจะได้เมืองเขาจะได้มีโชค
ครับ น้ำตาเทียนเป็นตัวเดียวกันบ่ปู่นี่
คนมัน เป็นเป็นเป็นตัวเดียวกันเลย
เป็นตัวเดียวกันเลยแปดศูนย์หกเห็นบ่ปู่
อืม
ศูนย์หกมันเก่งเลยแหละ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี บาทนี่เอาโค้งสุดท้ายปู่ธุดงค์สายป่า นะครับ เนี่ย
ศูนย์หก ศูนย์เก้าเนาะปู่เนาะ
ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้าบ่ได้กลับหัวให้ปู่เด้อบาท
บ่ได้กลับหัวให้ปู่เลย
เอาฟันธงเลยเอาฟันธงเดี๋ยวที่เขาจะคิดเองแต่กันเดี๋ยวผู้ที่ส่งเลขไปเมืองเด้อ
ค่ะ
แล้วค่อยออกออกให้เขาเมืองน้ำเลยเด้อ
ครับผม ครับผม
เอา มีหยังอีกบ่
เอาท้าย ท้ายคลิปแล้วปู่
เอามีหยังอีกบ่บัดนี้
ครับท้ายคลิปแล้วปู่อวยพรให้ญาติโยมเนี่ยปู่
แต่เมื่อวันที่สิบหกมีนาเนาะ
ครับ
ให้ญาติโยมได้โชคได้ลาภนำหลวงปู่ตัวเนาะแม่นบ่
ครับผม
เอาน้ำเด็กเทวดานี่ล่ะเฮาพึ่งเทวดาเนาะ
ครับ
เทวดาเพิ่นสิเบิ่งอยู่ดอกว่าผู้ใดลำบากบ่ลำบากอยู่ก็ได้
ครับผม
เทวดาเพิ่นช่วยดอกปู่ว่านะ
ครับ
เอาซั่นละน้อยโชคดีเด้อ
ครับกราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
อาเจริญพร